สวัสดีครับ คลิปนี้ขอทำ แบบให้ดูระยะสั้นๆกันแล้วกัน เนาะเป็น ของ สลากการกุศล สลากการรูปจริงเนาะ ผมถ่ายมา จาก รูปจริงปกสลากมาได้มาชุดหนึ่ง เอาให้พวกเราดู ประมาณนี้เนาะ ก็คลิปที่แล้วก็บอกชี้ไปตรงประมาณว่าอาจเป็น7หรือเป็น9อะไรอย่างนี้นะ ก็ถูกก็ละ9ก็ยังเห็นชัดนะ9ชัดตรงที่เดิมชี้ให้ชัดๆใหญ่ๆชัดๆใหญ่ๆเลยนี่ เป็น9อยู่นะ แต่ถ้ามองเว็บแรกพวกเรามองเว็บแรกพวกเราก็จะเห็นเป็นเหมือน7เหมือน2อะไรใช่อย่างนี้ตรงนี้ใช่ไหม772อะไรอย่างนี้นะ ก็คล้ายๆอยู่อาจจะเป็นเลขหน้าเลขอะไรประมาณนี้ แต่ใหญ่ๆผมจะบอกว่าใหญ่ๆใหญ่ๆก็คือสีฟ้าเลย ตอนแรกงวดคราวที่แล้วบอกให้เห็นเป็นเลข9แต่คราวนี้ก็ยังเห็นอยู่มีอีกเลขหนึ่งใหญ่ๆอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยพวกเราอย่ามองกระจกนะพวกเราแยกกระจกออกให้ไม่มองแต่สีฟ้าเนี่ยมองแต่สีฟ้าเนี่ย เหมือน0ไหมเหมือน0เหมือน0หรือเหมือน6ตรงนี้9อยู่นะตรงนี้9อยู่พวกเรามองอยู่ตรงนี้เป็น9นะนี่9ตรงนี้เป็น6หรือเป็น0นี่เป็น6หรือเป็น0ลักษณะคล้ายๆนะ ถ้าจะมองว่า0เอ๊ะทำไมมันมีไอ้ตรงมาตัดตรงนี้นะเป็นกระจกตัดไปตรงนี้นะ ซึ่งหางมันไม่ติดกันฝั่งนี้มันไม่โค้งมันไม่กลมซะทีเดียวเนาะ ถ้าไม่กลมซะทีเดียวลักษณะก็จะกลายเป็นเลข6ส่วนตัวผมมองเป็นเลข6นะตรงนี้เป็นเลข9เป็น69พวกเราต้องหลบ เลขดังนะ ถ้า09เนี่ยเป็นเลขดัง09เป็นเลขดังนะตรงนี้เราก็หลบมาเป็นเลข6ซึ่ง เป็น69ก็จะตรงตามที่เราเห็นเลยนี่ตรงตามความเป็นจริงที่เราเห็นนี่นี่6นะ นี่6อันนี้9โอเคนะนี่คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มตัวเลขใหญ่ๆที่เห็น ส่วนมองแบบแวบๆมองแบบแวบๆพวกที่พวกเรามองกระจกก็จะเป็น772อะไรประมาณนี้นะนี่772อาจจะเป็นเลขหน้าหรืออะไรประมาณนี้แหละ ส่วนเลข อื่นๆส่วนเลขอื่นๆที่น่าสนใจ ก็09นี้เราก็ไม่ได้ทิ้งหรอกไม่ได้ทิ้งนะ09ไม่ได้ทิ้งนะแต่หลักๆก็คือ69หลักๆคือ69 อาจจะมีศูนย์มีอะไรนะที่ พวกเราเห็นเนาะเพราะมีเครื่องอันเนี้ยมันมาตั้งอยู่ตรงนี้นี่มาตั้งอยู่ตรงนี้นี่ มาตั้งอยู่ตรงศูนย์อะไรอย่างนี้นะ คันนี้ก่อนประมาณนี้ ส่วนไอ้ตรงจอนี่ตรงจอนี้ลักษณะเหมือนเลข8ตรงนี้เหมือน0ตรงนี้เหมือน8นะตรงนี้เหมือน0นะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันแต่ว่าเป็น0ตรงนี้เป็น8นะเห็นไหมมีอะไรกั้นอยู่นะตรงนมเขาบอกว่าเป็นนมเนี่ยเห็นไหมภาพเอ็กซเรย์นมอะนมก็8อยู่เนาะกลมๆเนาะ เดี๋ยวจะเป็น00ได้ไหม ก็จะอาจจะเป็นถ้านมก็เอา ชุดเดียวก็อาจจะเป็น00หรือไม่ก็80ในตรงนี้นะนี่8นี่8เห็นไหม80หรือเป็นอาจจะเป็น00อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่ง มูลนิธิเนี้ยก็เป็นของร.10นี่แหละ อาจจะจัดตั้งขึ้นได้สมัย เฉลิมพระเกียรติของร.9อ่ะร.9ครบรอบ50ปีอ่ะ ครบรอบ50ปีอ่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม905ใช่ไหมจะเป็นเลขดังเลขปั่นเลขอะไรกันแล้ว ก็อาจจะหลีกไปเลขตรงนี้อาจจะหลีกไปหรือไม่ก็อาจจะเป็นสลับได้ไหมเลขโต๊ดเลขอะไรใน095เนี่ยนะ905หรอก็เป็น950ก็น่าจะเป็น950นั่นแหละ เพราะว่ารัชกาลที่9ครบรอบ50ปีของราชครบรอบ50ปีในสมัยนั้นนะที่มูลนิธิเนี้ยจัดตั้งขึ้นนะของร.10เป็นคนจัดตั้งขึ้น ถ้าพูดถึงของราช โอเค ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ตรงนี้แหละตรงนี้ก็จะเป็น69 69ก่อนนะนี่69แล้วก็ คืออีกแว็บหนึ่งก็เป็น09นั่นแหละ ถ้า09นี่ผมว่ายังไงมันก็ พวกเราซื้อก็คงจะติดเลขอั้นนั่นแหละเนาะ ก็ดูไว้ตรงนี้แหละแล้วก็มี8มี0อะไรตรงนี้ประมาณนี้แล้วก็มีเลขอาจจะเป็นเลข ซึ่งไม่ค่อยชัดเจนเนาะอาจจะ มีเห็นมี772อะไรอย่างนี้เนี่ยอาจจะเป็นเลขหน้าเลขอะไรประมาณนี้แหละ โอเคฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะแล้วคลิปหน้าผมก็จะเอามาเติมให้อีกก่อนหวยออกเนาะอาจจะเป็นคลิปปักหมุด หรืออาจจะมีอีก คลิปหนึ่งของเป็นปกสลากปกติเดี๋ยวผมเอามาเติมให้โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนก็ให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ